ไอ้คำว่ารักที่กูอีแหล่งให้มึงได้ฟัง อยากแล่งดังๆว่ากูรักจังรักมึงสุดหัวใจ ก็คำว่ารักรักมึงคนนี้รักเรื่องนี้มึงไม่รู้ ถึงมันจะเป็นคำตายตายแต่กูรักมึงมากมายอยากให้ได้รู้ ขอบคุณนะครับนะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับนะช่วยกันแลจะถึงหนึ่งแสนวิวแล้วครับขอบคุณครับนะ เอฟ ซี ดาวเด็กพังงาชัดเจนทุกคนเลยครับขอบคุณมากครับปันพือก็ฝากแหล่ เอ็ม วี ไหมกันนะเออไปท้ายสิ้นเดือนนี้ครับ ติดตามผลงานพระเอก เอ็ม วี เพลงที่สามนาฝากกันครับผมนะ ดีใจครับผมตอนแรกก็คิดว่าไม่รู้ถึงไหมนะหนึ่งแสนวันนี้ถึงแล้วครับขอบคุณครับถึงจะ ถึงจะช้าไปอีกก็ถึงนะโอเคครับขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณที่รักผมนะครับนะขอบคุณครับ ไปแล้ว